ในการขอรับเงินบำเหน็จตกทอดนะคะ ซึ่งก็คือเงินที่ทางรัฐจะจ่ายให้ 1 ก้อนกับทายาทเมื่อตัวข้าราชการทหารกองหนุนมีเบี้ยหวัด หรือว่าผู้รับบำนาญมีการเสียชีวิตไป เกิดว่าผู้ที่เสียชีวิตไม่ได้มีทายาทแต่มีการระบุไว้ในหนังสือแสดงเจตนาว่าจะยกเงินบำเหน็จตกทอดให้ใครนะคะ ผู้ที่ถูกระบุไว้ในหนังสือแสดงเจตนาก็จะได้รับเงินส่วนนั้นไป แต่ถ้าเกิดว่าทายาทยังอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดา คู่สมรส หรือบุตรยังมีชีวิตอยู่ ต่อให้จะมีหนังสือแสดงเจตนานะคะ ผู้ที่ถูกระบุไว้ในหนังสือจะไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินบำเหน็จตกทอด เงินบำเหน็จตกทอดจะต้องมอบให้กับทายาทเท่านั้น แต่ในกรณีที่ไม่มีหนังสือแสดงเจตนาแล้วก็ไม่มีทายาทสิทธิ์ในการรับบำเหน็จตกทอดนะคะ ก็จะเป็นอันยุติไป ในกรณีที่ข้าราชการที่เสียชีวิตเขียนในหนังสือแสดงเจตนาไว้ว่ามอบเงินให้กับผู้ที่เป็นภรรยาน้อย ทั้งๆที่เขามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่ แล้วก็มีบุตรที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่ กรณีนี้เงินบำเหน็จตกทอดจะไม่ถูกจ่ายให้กับภรรยาน้อยนะคะบำเหน็จตกทอดจะต้องถูกจ่ายให้กับผู้ที่เป็นทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายก่อน ยกเว้นเสียแต่ว่าไม่มีทายาทที่ถูกต้องตามกฎหมายอยู่แล้ว เงินส่วนนั้นถึงจะตกไปถึงผู้ที่ระบุไว้ในหนังสือแสดงเจตนา แต่สิ่งที่ผู้ที่ถูกระบุไว้ในหนังสือแสดงเจตนา หรือกรณีนี้ก็คือภรรยาน้อยจะได้รับ มีเพียงแค่เงินช่วยพิเศษ 3 เท่าของเงินเดือน หรือ 3 เท่าของเงินบำนาญ